อ่า แม่มีนิทานจะมาเล่าให้ฟัง มีนิทานนมนานกะเล ปูนาคาเก ตัวใหญ่ซะไม่มี โฟกัสหรือยังไผโนมานั่งตำแหน่งนางเอก ที่คัดแล้วอยู่ในสเปก นางเอกคนนั้นเป็นไผ <laughs> อ่า แม่มีนิทาน ปลำปลา นะคะ เออ มันชื่อว่า นางรั่ว อืม นางรั่วเนี่ย มัน มัน มันชอบมีผัว นะ นางรั่วมันชอบมีผัว แต่ทีนี้มันไม่กล้าเอาผัวมาเปิดเผย เออ นางรั่วมันคัน <laughs> นางรั่วมันคัน อันนี้นิทานนะเว้ย เออ นางรั่วมันคัน เมื่อนางรั่วคัน นางรั่วก็มีผัว แล้วนางรั่วก็แอบมีผัวมาตลอด เออ แต่ ไม่กล้าเอาผัวมาเปิดเผย แล้วก็ไปใส่ร้าย ไปใส่ร้าย อ่า ไปใส่ร้ายบางคน ว่า เรารักกัน เราคบกัน เป็นความรู้สึกที่ดี อ่า ไปใส่ร้ายคนอื่นนะ อืม นางรั่วเนี่ย ความจริงรั่วเอ้ย มึงคันแล้วมึงมีผัว มึงก็ประกาศก้องจอมราชันไปเลย เพราะความจริงนี่ ไม่กล้ายอมรับ อืม ชอบ แต่พอสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นี่ โอ้โห เพ้อเจ้อมโน นะ เออ อยากจะเป็นนั่น อยากเป็นนี่ อยากกินกล้วยรถแท็กซี่ อยากกินขี่รถมอเตอร์ไซค์ อ่า น้องรั่วเนี่ยนะคะ มันมีผัวค่ะ มันมีผัว และมันก็ไปทำสร้าง ละครขึ้นมาฉากหนึ่ง และมันก็เอาหน้าคนอื่นมาใส่ ทั้งที่ว่าไอ้คนนั้นน่ะผัวมัน เออ <laughs> คิดว่านิทานเรื่องนี้ กูจะรู้ไม่ทันมึงหรือ อีรั่ว อ่า มึงมีผัวนะรั่วนะ แต่รั่วก็แอบ แอบ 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 อ่า แล้วรั่วก็มีผัว และ ผัวรั่วก็ ชอบไปสร้าง ละคร ใส่ร้ายคนอื่น ทั้งที่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็คืออีรั่ว อ่า เพราะรั่วคันรั่วมีผัว รั่วคันรั่วมีผัว อ่า แต่รั่วก็ ไม่กล้าเปิดเผย ที่แบบนี้รักษาภาพพจน์ มีผัวแต่รักษาภาพพจน์ แต่การแสดงของรั่วมัน มันเหมือนแบบว่ามันผ่านสงครามน่ะ นะ อืม นิทานนะเว้ย นิทาน รั่วรั่ว <laughs> อืม มึง จำไว้นะ ความลับไม่มีในโลก และก็และก็ ถ้าเรา ใส่ร้ายเขา ความจริง ก็คือรั่ว เป็นเมียไอ้คนนั้น อ่า และไอ้คนนั้นมันก็ จัดฉาก สร้างละคร ขึ้นมาหนึ่งฉาก เพื่อใส่ร้ายคนคนหนึ่ง แต่ ต่อไปนี้นิทาน ได้เริ่มขึ้นแล้ว ต่อไปนี้ แม่จะมีนิทานมาเล่าให้ฟังทุกทุกวัน นะ อ่า เกี่ยวกับอีรั่วนี่แหละ อืม รั่วมันคันแล้วมันก็ มันก็ต้องไปเกา พอมันไปเกาเสร็จมันก็อุ๊ยตายแล้วกลัวคนรู้ว่ามีผัว มันก็ใส่ร้ายคนอื่น อ่า ทำเป็นว่าตัวเองนี่บริสุทธิ์ฉันไม่เคย ไม่เคย ไม่เคย อ่า แต่ความจริงคือรั่วมีผัวและรั่วก็ไปร่วมมือกับผัว และก็ไปสร้างละครหนึ่งฉาก เพื่อใส่ร้ายคนคนหนึ่ง อืม นะจ๊ะ อันนี้นิทานนะโว้ย <laughs> มึงกล้าสร้างละครกูก็กล้าสร้างนิทานเหมือนกัน อ่า มึงใส่ร้าย <coughs> มีลูกมีเต้าด้วยกัน เอ๊ะ อย่าบอกนะว่ารั่วเคยไปทำแท้งอ่ะ <laughs> อันนี้นิทานจ้ะ เพราะว่าตอนนั้นรั่วก็ทำท่าไม่สบายไปโรงพยาบาล แต่กูดูรู้แล้วมันก็ไม่น่าจะมีอะไร แต่มันมีอาจจะแบบว่าเสียเลือดมากไปหน่อยเลยต้องไปเข้าโรงพยาบาล หรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ยืนยันในนิทานนะ ว่าทำแท้งหรือเปล่า ทำแท้งหรือเปล่า ไผ่น้อมาเป็นทำแท้ง <laughs> เอออันนี้นิทานเล่านิทานก่อนนอนให้ลูกๆฟังนะคะ นิทานแม่ก็มีเยอะ อืมเล่านิทานนี่ก็เล่าได้เยอะแยะ เล่าเป็นฉากๆอืมนิทานใส่ร้ายคนอื่น ทั้งที่ตัวเอง ผัวก็ผัวตัวเอง แต่เอาไปสมมุติเป็นผัวชาวบ้าน ทำไมไม่เอาหน้าตัวเองใส่ล่ะ เอาหน้าคนอื่นใส่ทำไม อับอายเหรอ <laughs> กลัวเขารู้ว่ามีผัวว่างั้นเถอะ ใช่ไหมลูกโธ่ <laughs> แค่ดูลีลาก็กินกาดแล้ว สงครามได้เริ่มขึ้นแล้วนะ รู้สึกว่า <coughs> ไอ้พวกที่ไปทำสร้างฉากต่างๆเนี่ยนะ ที่ไปใส่ร้ายเขาอ่าไปใส่ร้ายอ่าไปใส่ร้ายมดอ่าไปว่ามดมีแฟน ทั้งที่มดก็ไม่เคยมีแฟนอ่าและมดก็ไม่เคยทำตัวเหลวไหล เหล้ามดก็กินไม่เป็น เพราะว่าเป็นมด <laughs> แต่รั่วเนี่ยรั่วนี่คือรั่วรั่วเป็นคนนะ น้องรั่วเป็นคน และน้องรั่วก็มีผัว มีผัว มีผัวอ่าตั้งแต่รั่วแบบว่า เอ่อ คือรั่วบอกตรงๆว่ารั่วเป็นคนที่ชอบแบบ ชอบเรื่องอ่ะกามมารมณ์อืมรั่วเป็นคนชอบเรื่องกามมารมณ์เพราะฉะนั้นรั่วจะมีผัวตอนอายุเท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่เปลี่ยนแต่ที่มันเปลี่ยนทำไมรั่วไม่มาบอกสังคมว่าคนนี้ผัวรั่วนะ เออ แล้วไปเอาหน้าคนอื่นใส่ทำไมล่ะรั่วจ๋า รั่วต้องโชว์หน้าตัวเอง อ่า ไปใส่ร้ายคนอื่น ทั้งที่เขาก็แบบว่า เขาก็ไม่เคยมีลูกมีผัว เขายังเด็กนะ มดตัวน้อยเขายังไม่รู้เรื่อง แต่ก็น่าสงสารตรงที่ว่าไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของรั่วน่ะ รั่วก็ชอบแบบ แต่ก่อนหน้านี้ก็เล่นกันซึ่งซึ่งหน้า อ่า จะเล่นงานมดนี่ก็คือเล่นซึ่งซึ่งหน้าอยู่ แต่ก็ต้านทานพายุไม่ไหว เพราะพายุมันพัดช่วยมด <laughs> และและและหลังจากนั้นก็เลยแบบว่า อ่า ทำลายชื่อเสียงมดเลยก็แล้วกัน อืม แต่มันก็อาจ มันคิดจะทำร้ายมด แต่มันลืมไปว่า ข้างกายมดยังมีต่อหัวเสือ <laughs> ข้างกายมดยังมีต่อหัวเสือ ตั้งหลายรัง นะ รั่วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นิทานเรื่องนี้แม่ก็จะบอกว่า รั่วมีผัวแล้ว แต่รั่วก็ไปเอาหน้าคนอื่นมาใส่ร่วมเฟรมกับผัวของรั่ว อันนี้คือนิทานก่อนนอนนะจ๊ะ